สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามช่อง MustKnow Story นะคะ ตอนนี้ทางช่องก็กำลังติดตามคดีของคุณแตงโมอยู่นะคะ ตอนนี้เวลาก็ผ่านล่วงเลยมา เดือนกว่าแล้วนะคะ แต่ความคืบหน้า ยังไม่กระจ่างชัดเลยนะคะ มีหลายๆฝ่ายออกมาโต้แย้งการทำงานของตำรวจนะคะ ว่าเป็นการทำงานที่ช่วยผู้ต้องหาปกปิดข้อมูลเพื่อเข้าข้างผู้ต้องหานะคะ คุณผู้ฟังผู้ติดตาม มีความคิดว่าอย่างไรกันบ้างคะ ปกติแล้วการจมน้ำลึกขนาด 36 เมตร แบบนี้ ก่อนที่จะถึง ก้นน้ำนะคะ พื้นน้ำ ทุกทีก็คือว่า น้ำเข้าไปท่วมปอดของคนที่จมน้ำแล้วนะคะ แต่ในกรณีของคุณแตงโมพบว่ามีทรายอยู่ในปอด และมือกำทรายอยู่เต็มเลยนะคะ ในจุดนี้มันช่างดูพิลึกพิกลเหลือเกิน มันส่อให้ดูว่า จริงๆแล้ว อาจจะจมน้ำตื้นนะคะ หรืออาจจะโดนจับกดหัวน้ำลงน้ำมันน่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่าค่ะ แล้วมันยังไปสอดคล้องกับการที่ ผู้ต้องหาหรือว่าคนบนเรือที่เหลือนะคะ มีการเคาะทรายออกจากเท้า มีการถอดรองเท้าเคาะทรายออกจากเท้านะคะ คนที่ขึ้นฝั่ง โดยการขึ้นตามท่า แล้วลงเรือไป ไฉนเลยจะมีทรายเยอะแยะเข้าไปในเท้าขนาดนั้นนะคะเข้าไปในรองเท้าขนาดนั้น พวกเราท่านๆก็ลองมาคิดดูค่ะ แล้วไหนจะผลการชันสูตรการตรวจร่างกายของศพนะคะ ที่ตอนแรกบอกว่ามีแผล แค่ไม่กี่แผล ตอนหลังมาในสำนวนของตำรวจ กลับปรากฏว่ามีแผลโผล่ขึ้นมาเพิ่มนะคะ เขาทำไปเพื่อที่จะหาหลักฐาน ให้แผลมันเพิ่มขึ้น ตามจำนวนใบพัด ที่คาดว่าสามารถจะปั่นขา ให้เป็นรอยแผลได้กี่แผลนะคะ สำหรับเส้นผมของคุณแตงโม ที่ตกที่ท้ายเรือ จนวันที่ 4 ตำรวจถึงมาตรวจพบนะคะ 3 วันแรกไม่เจอค่ะ แต่วันที่ 4 เจอ เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณแตงโม ไปยืนฉี่ที่บริเวณท้ายเรือจริงค่ะ ซึ่งมันก็พิลึกพิลั่นพิกลอีกแล้วใช่ไหมคะ ก็มีผู้รู้หลายๆคนนะคะ ให้ความเห็นว่า คดีนี้มันมีเงื่อนงำ มันดูเหมือนว่าจะมีผู้มีอิทธิพล ที่อยู่เหนือเกินกว่า กระบวนการยุติธรรมจะจัดการกับพวกเขาได้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ว่าจะมีอัศวินขี่ม้าขาว เข้ามาทวงความยุติธรรมให้คุณแตงโมได้ไหม ตอนนี้ก็เห็นมี ท่านผู้หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะคะ แล้วก็ท่านอดีตอัยการ ที่ช่วยการเรียกร้องความเป็นธรรมให้คุณแตงโม รวมทั้งสสนะคะ นักสืบทนายหลายๆคน รวมถึงพวกเราประชาชน ก็พยายาม ที่อยากจะให้ตำรวจทำงานและชี้แจงให้มันโปร่งใสมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่อัยการแล้วค่ะ ว่าท่านจะรับฟ้องไหม งานนี้ ตำรวจต้องตอบให้ได้ค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป หรือว่า คดีนี้จะมีการ ร้องเรียนไปถึง DSI ให้เข้ามาร่วมตรวจสอบ ความโปร่งใสในการดำเนินคดีนะคะ พวกเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ เชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าวิญญาณของคุณแตงโม จะมาทำให้คดีนี้ ได้โปร่งใสขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะมาดลจิตดลใจ คนที่คิดผิดให้กลับตัวได้นะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ช่วยดลบันดาลใจ ให้คนที่เข้ามาร่วม สืบสวนดำเนินคดีนี้ ได้ทำงานด้วยความเป็นธรรม เพื่อประชาชนอย่างเราๆ และคุณแตงโม จะได้รับความเป็นธรรม จากกฎหมายสักทีนะคะ ตำรวจจะได้เป็นที่พึ่งของประชาชน เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ อย่างที่เคยมีมานะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตาม รับฟังนะคะ และก็ขอให้ติดตามกันต่อไปค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ